I'm in California where it never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day is sunny, oh, that's what they say. Since I landed here, it's raining every day. You and I are stormy too. Wondering if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Do you love me? Do you not? Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our super blue.
เพื่อนๆมาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวทะเลก่อนถึงฮันเตอร์วัลเล่นะครับ ใกล้กับนิวคาสเซิลนะครับ จะพาไปพายเรือครับ
จอดรถแล้วแล้วก็จะเข้าที่พักเราครับ นี่จะเป็นบ้านที่เราพักนะครับ ข้างหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็น ทะเลนะครับ ตอนนี้หน้าบ้านเราจะเป็นอย่างนี้ หน้าบ้านที่พักเรา ตัวนี้จะเป็น Main Street นะครับ ก็คือเป็นถนน main หลักนะครับ ที่ขับมาจากตัวเมืองซิดนีย์นะครับ ขับมาเรื่อยๆ แล้วก็ จะมาเจอบ้านหลังนี้นะครับ เลขที่ เก้าสิบสอง นะครับ แล้วหน้าบ้านทางเข้าเนี่ยก็จะมีเรือยอชต์จอดอยู่ให้เช่าเหมือนกันนะครับ ชาวบ้านที่นี่ก็ค่อนข้างเงียบเพราะเป็นที่พักตากอากาศสำหรับให้คนมาเที่ยวแล้วก็มาเช่า อยู่นะครับผม ครับประมาณนี้ข้างบนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินลงไป ดูที่พักเราข้างล่างว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่พักจะเป็นสองชั้นครับผมวันนี้ <coughs> ซึ่งเรามากันประมาณ สิบสองคนนะ ก็เลยพักที่นี่นะครับ ซึ่งถือว่าถูกมากไม่ถึงห้าร้อยเหรียญนะครับ เพราะว่าเป็นวัน ศุกร์ธรรมดาถ้าเป็นวันอื่นคงจะแพงกว่านี้นะครับ เดินลงมาดูข้างล่างกัน เห็นไหมครับเพื่อนสวยมากนะครับ จะเห็นเรือยอชต์เต็มไปหมดเลย โอ้โห เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ครับ นี่เป็นที่พัก โอเค ตอนนี้ทุกคนก็เข้ามาที่พักแล้วเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนละ สวยไหมภาพสวยไหม
สวยดี
อาริซา อาริซา โอ้น้ำนิ่งมากเลยอ่ะ เออสวยสวย
ไปนู่นแล้วนะครับ ระวังฉลามนะครับ มี
ตกเรือนี่ตกเรือ
แถวบ้านกูไม่เรียกตกเขาเรียกคว่ำเลยไอ้เหี้ย
ชอบอะช็อตนี้อะ
เสื้อแขนเสื้อแขนยาวหยิกธงด้วยเออ
<laughs>
โทรศัพท์ตกด้วย
อี อี ทั้งโทรศัพท์ทุก
ไม่แต่ได้รูปบนโทรศัพท์
อย่างทุ่มเทมากตัวละครเล่นดี
ฮะ
เล่นดีมาก
ไม่โอ้ยความที่นู่นเลยนะ ไกลชิบเป่งเลย เดี๋ยวปั่นเนาะเสื้อปั่นเนาะ
ใช้เครื่องปั่น
บอกแล้วว่ามันจะคว่ำไม่เชื่อ เชื่อไหมคนเนี้ย เชื่อไหม
เดี๋ยว คุณเหนื่อย แต่น้ำแต่น้ำแต่น้ำมันไม่ได้เย็นเหมือนที่คิดนะ
น้ำไหน เอ้า ไม่มันมีรูตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
แต่มันมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้เย็นอย่างที่คิดนะ
เออ ก็อยากให้มันเปียกไง อ้าว มีหน้าละ ก็นั่งท่าเดียวกันละที่เดียวกันเลยเนี่ย อืม
โอ๊ย แชร์ของกูขึ้นก่อนไอ้เจ๊
สนุกไหม
ความที่ไหนความ
ทำไมเรือถึงคว่ำ
ความตรงกลางอีหา
อีโอ้โห มีคนขึ้นเรือแล้วคว่ำ โทรศัพท์เป็นไงโทรศัพท์
โอ้โห จมไปด้วยสิคะ
เฮ้ยมึงมาเอามึงเอากุญแจรถจิมพงไปด้วยดิ
ฮะ
กุญแจรถจิมพงด้วยดิ
โอ้กูขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเฮีย
กุญแจรถด้วย เจ๊
อืมสวยไหมภาพสวยไหม
สวยดี
เออเออเอออาริซาอาริซาโอ้ยเออน้ำนิ่งมากเลยอ่ะ
คลิปพายเรือคายักนะครับ คงลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนขอบคุณครับผม
You and I are stormy too. Wondering if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Do you love me? Do you not? Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our super blue.